สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาติว O-NET วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่จะสอบกันในวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ และหัวข้อที่เราจะติวกันในวันนี้อยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาอัตราส่วนและมาตราส่วน เรื่องนี้จะมีอยู่ สอง หัวข้อหลักๆนะคะ แต่ในปีการศึกษาหลังๆเนี่ย หัวข้อที่มักจะออกสอบคืออัตราส่วนนั่นเองนะคะส่วนมาตราส่วนที่เกี่ยวกับพวกแผนที่แผนผังเนี่ยไม่เห็นออกมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ทุกคนว่าปีนี้จะออกหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปดูข้อสอบย้อนหลังนั้น เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับอัตราส่วนพร้อมกันเลยนะคะ อัตราส่วนก็คือความสัมพันธ์ที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณ ตั้งแต่สองปริมาณขึ้นไป ซึ่งอาจมีหน่วยเดียวกันหรือต่างกันก็ได้ เช่น การเปรียบเทียบระยะทางกับเวลาหากระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง สอง ชั่วโมง ซึ่งข้อความนี้นะคะ เราสามารถเขียนเป็นอัตราส่วนได้ดังนี้ค่ะ อัตราส่วนของระยะทางต่อเวลา คือ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อ สอง ชั่วโมง ให้ทุกคนดูคำว่าต่อตรงนี้และสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ จะมีตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า จะเป็นปริมาณของข้อความที่อยู่หน้าคำว่าต่อแบบนี้นะคะทุกคนและตัวเลขที่อยู่ด้านหลัง จะเป็นตัวเลขแสดงปริมาณของข้อความที่อยู่ด้านหลังคำว่าต่อแบบนี้ คือทุกคนต้องอ่านและเขียนอัตราส่วนให้เป็นก่อนนะคะ ถึงจะสามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอัตราส่วนได้ ข้อสอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โรงงานแห่งหนึ่งมีพนักงาน หนึ่งพันห้าร้อย คน อัตราส่วนของพนักงานชายต่อพนักงานหญิงเท่ากับ สองต่อสามพนักงานชายบางคนถนัดซ้าย อัตราส่วนของพนักงานชายที่ถนัดซ้าย ต่อพนักงานชายที่ถนัดขวา คือ สองต่อสาม โจทย์ถามว่าในโรงงานแห่งนี้ จำนวนของพนักงานชายที่ถนัดซ้ายมีกี่คน โจทย์ถามหาจำนวนพนักงานชายที่ถนัดซ้าย อันดับแรกสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ คือจำนวนพนักงานทั้งหมดดูคำว่าต่ออยู่ตรงนี้นะคะ ดังนั้นตัวเลขสองที่อยู่ด้านหน้าจะแทนจำนวนพนักงานชาย และเลขสามที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ จะแทนจำนวนของพนักงานหญิง พนักงานชายสองส่วน และพนักงานหญิงสามส่วน แสดงว่าพนักงานทั้งหมดเท่ากับห้าส่วน จากนั้นเราจะหานะคะพนักงานหนึ่งส่วน โดยการนำจำนวนพนักงานทั้งหมด หนึ่งพั พันห้าร้อย หารด้วยจำนวนส่วนทั้งหมดคือ ห้า ส่วนนะคะ ก็ หนึ่งพันห้าร้อย หารด้วย ห้า จะได้เท่ากับ สามร้อย คน ตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะว่าพนักงานหนึ่งส่วนนั้นคือ สามร้อย คน ต่อมาโจทย์อยากทราบพนักงานชายดังนั้น พนักงานชายสองส่วนก็จะเท่ากับ สองคูณสามร้อย เท่ากับ หกร้อย คน จาก หกร้อย คนนี้จะมีคนที่ถนัดซ้ายและคนที่ถนัดขวา ซึ่งคนที่ถนัดซ้ายคือ สอง ส่วน และคนที่ถนัดขวาคือ สาม ส่วน ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำคล้ายๆกับขั้นตอนตรงนี้เลยนะคะ คือขั้นตอนแรกเราก็จะมาหาจำนวนส่วนทั้งหมดนะคะ ว่าพนักงานชายถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วน ซึ่งถนัดซ้าย สอง ส่วน ถนัดขวา สาม ส่วน ดังนั้นพนักงานชายก็จะมี ห้า ส่วน และจากพนักงานชาย หกร้อย คนก็จะได้พนักงานชาย หนึ่ง ส่วน เท่ากับ หกร้อย หารด้วย ห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จากพนักงานชาย หนึ่ง ส่วนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เราอยากทราบพนักงานชายที่ถนัดซ้าย ซึ่งโจทย์บอกว่ามี สอง ส่วน ดังนั้นวิธีการหาคือนำจำนวน สอง ส่วนนี้ คูณกับจำนวนพนักงานชาย หนึ่ง ส่วน คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ก็จะได้คำตอบมาเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ คนนะคะ ต่อมาข้อสอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูตรในการทำขนมปังของเจน มีอัตราส่วนของน้ำหนักของแป้งขนมปัง ต่อน้ำหนักของน้ำเป็น สิบต่อสาม และอัตราส่วนของน้ำหนักนมสดรสจืด ต่อน้ำหนักของน้ำเป็น แปดต่อห้า ถ้าเจนใช้แป้งขนมปัง ห้าร้อย กรัม จะใช้นมสดรสจืดกี่กรัม ความยากของโจทย์ข้อนี้คือโจทย์ให้อัตราส่วนมา สอง อัตราส่วนนะคะ คืออัตราส่วนของน้ำหนักแป้งต่อน้ำหนักของน้ำคือ สิบต่อสาม จากตรงนี้เลขสิบคือน้ำหนักของแป้ง เลขสามตรงนี้คือน้ำหนักของน้ำ ขอเขียนสั้นๆเป็นแป้ง ต่อน้ำ เท่ากับ สิบ ต่อสาม และต่อมาอัตราส่วนที่สองนะคะ คืออัตราส่วนของน้ำหนักนมสดรสจืดต่อน้ำหนักของน้ำเป็น แปดต่อห้า แปด คือน้ำหนักของนมสดรสจืดอ่ะก็คือนมสด ส่วน ห้า ตรงนี้คือน้ำหนักของน้ำอ่ะทีนี้เราก็จะเขียนสั้นๆนะคะ เป็นนมสดต่อน้ำเท่ากับ แปดต่อห้า ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามดันบอกว่าถ้าแป้งขนมปัง ห้าร้อย กรัม ก็คือถ้าแป้ง ห้าร้อย กรัม จะใช้นมสดรสจืดกี่กรัม ซึ่งแป้งอยู่ตรงนี้ในอัตราส่วนอันแรก แต่ถามหาปริมาณของนมสดที่อยู่ในอัตราส่วนของอีกอันนึง เพราะฉะนั้นความยากของข้อนี้คือตรงนี้ค่ะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำไปทีละขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกจากสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยค่ะ แป้งขนมปัง ห้าร้อย กรัม จากอัตราส่วนคือ สิบ สิบ ทำให้เป็น ห้าร้อย โดยการคูณ ห้าสิบ ซึ่งก็คือเป็นเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ ถ้าแป้งคูณ ห้าสิบ ดังนั้นน้ำที่เป็นเลขสามตรงนี้ ก็ต้องคูณ ห้าสิบ เช่นเดียวกัน ก็จะได้อัตราส่วนของแป้งต่อน้ำมาใหม่นะคะ แป้ง สิบ คูณ ห้าสิบ ก็กลายเป็น ห้าร้อย ส่วนน้ำ สาม ก็คูณ ห้าสิบ เช่นเดียวกัน ซึ่ง สาม คูณ ห้าสิบ นั้นมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะว่าถ้าแป้ง ห้าร้อย นั้นจะใช้น้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ จากนั้นสิ่งที่เชื่อมโยงกันของสองอัตราส่วนนี้ก็คือน้ำ เราจะใช้น้ำในปริมาณที่เท่ากันคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นน้ำในอัตราส่วนที่สองที่เท่ากับ ห้า ตรงนี้ เราจะทำให้เขาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยการคูณ สามสิบ ตรงนี้ก็จะได้อัตราส่วนใหม่นะคะของนมต่อน้ำ น้ำคูณ สามสิบ ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ และนมสดรสจืด แปด ก็ต้องคูณ สามสิบ เช่นเดียวกัน ซึ่ง แปด คูณ สามสิบ ได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ จากตรงนี้เราก็จะได้คำตอบมาแล้วนะคะว่าถ้าแป้ง ห้าร้อย กรัม น้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้เท่ากัน ก็จะใช้นมสดรสจืด สองร้อยสี่สิบ กรัม ข้อนี้ตอบข้อกอไก่นะคะ ข้อสอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงงานแห่งหนึ่งผลิตลูกอมรสลิ้นจี่ และลูกอมรสสละ โดยอัตราส่วนของจำนวนลูกอมรสลิ้นจี่ ต่อจำนวนลูกอมรสสละที่ผลิตได้ในแต่ละวันเป็น สามต่อห้า ถ้าวันนี้โรงงานผลิตลูกอมรสสละได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เม็ด วันนี้โรงงานจะผลิตลูกอมรสลิ้นจี่ได้กี่เม็ด ก่อนอื่นเรามาหาอัตราส่วนของข้อนี้ก่อนนะคะ ซึ่งอัตราส่วนที่พูดถึงคือ อัตราส่วนของลูกอมรสลิ้นจี่ต่อลูกอมรสสละเป็น สามต่อห้า อ่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนสั้นๆนะคะ ก็คือลิ้นจี่ต่อสละคือ สามต่อห้า อ่ะ เวลาดูดูแบบนี้นะคะทุกคนคือคำว่าต่อเป็นหลักกับไอสัญลักษณ์จุดๆสองอันเนี้ยค่ะ เลขสามที่อยู่ด้านหน้า ก็จะแทนลูกอมรสลิ้นจี่ เลขห้าที่อยู่ด้านหลังก็จะแทนลูกอมรสสละ ทีนี้ลูกอมรสสละคือด้านหลังตรงนี้นะคะ ที่อัตราส่วนที่โจทย์ให้มาคือห้าจะต้องได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เม็ด ดังนั้น ห้า กลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน เราก็ต้องทราบมานะคะว่า ห้า คูณอะไรถึงจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน วิธีการหาคือเอา หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวนี้ หารด้วย ห้า ก็จะได้เท่ากับอ่ะ สามพัน ดังนั้น ห้า คูณ สามพัน ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่เป็นลูกอมรสสละ ต่อมาจากความรู้ในเรื่องอัตราส่วนที่เท่ากัน ลูกอมรสลิ้นจี่ที่เป็นเลขสามตรงนี้ ก็ต้องคูณ สามพัน เช่นเดียวกัน ซึ่ง สาม คูณ สามพัน มีค่าเท่ากับ เก้าพัน ถ้าลูกอมรสสละ หนึ่งหมื่นห้าพัน จะได้ลูกอมรสลิ้นจี่ เก้าพัน เม็ด ข้อนี้ก็ตอบตัวเลือกข้อขอไข่นะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับข้อสอบย้อนหลังในเรื่องของโจทย์ปัญหาอัตราส่วนและมาตราส่วน หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้เลยนะคะ และถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไร รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ